บทสาธยาย เรื่อง เสขสูตร ผู้ยังต้องศึกษาเพื่อความหลุดพ้น ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค มัคคสังยุต ในย่อหน้าที่ 51 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาเสขสูตร เป็นพระสูตรที่สามในวิหารวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าเสขะในชื่อพระสูตรนี้ หมายถึงผู้ศึกษา หรือผู้ที่ยังต้องศึกษาปฏิบัติอยู่ ได้แก่พระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอนาคามี ส่วนพระอรหันต์นั้นเรียกว่า อเสขะ คือผู้ไม่ต้องศึกษาแล้ว เพราะจบการศึกษาแล้ว พระสูตรนี้เป็นบทสนทนาสั้นๆ ที่ช่วยไขความกระจ่างเกี่ยวกับคุณสมบัติของพระเสขะ เรื่องราวเกิดขึ้น ณ พระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่งได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค หลังจากถวายอภิวาท และนั่ง ณ ที่สมควรแล้ว ท่านได้กราบทูลถามปัญหาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ที่เรียกว่า เสกโข เสกโข หรือ พระเสกขะ พระเสกขะ ดังนี้ กิตตาวตานุโข ภันเต เสกโข โหติ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ จึงจะชื่อว่าเป็นพระเสกขะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบโดยยกเอาอริยมรรคมีองค์แปดในระดับของพระเสกขะ ขึ้นมาเป็นเกณฑ์ตัดสิน พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ข้อ 1 เสกขายะ สัมมาทิฏฐิยา สมันนาคโตโหติ ย่อมประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบอันเป็นของพระเสกขะ ข้อ 2 ประกอบด้วยสัมมาสังกัปปะ อันเป็นของพระเสกขะ ข้อ 3 ประกอบด้วยสัมมาวาจา อันเป็นของพระเสกขะ ข้อ 4 ประกอบด้วยสัมมากัมมันตะ อันเป็นของพระเสกขะ ข้อ 5 ประกอบด้วยสัมมาอาชีวะ อันเป็นของพระเสกขะ ข้อ 6 ประกอบด้วยสัมมาวายามะ อันเป็นของพระเสกขะ ข้อ 7 ประกอบด้วยสัมมาสติ อันเป็นของพระเสกขะ และข้อ 8 ประกอบด้วยสัมมาสมาธิ อันเป็นของพระเสกขะ เอตวตาโข ภิกขุ เสกโข โหติ ดูก่อนภิกษุ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล จึงจะชื่อว่าเป็นพระเสกขะ ท่านอรรถกถาจารย์ได้ขยายความเพิ่มเติมว่า คำว่าศึกษา หรือสิกขติ ในที่นี้หมายถึงการศึกษาในไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ และปัญญา และธรรมที่เป็นของพระเสกขะนั้น หมายถึง มรรคและผล ที่เกิดขึ้นแก่พระอริยบุคคลทั้งเจ็ดจำพวก เว้นพระอรหันต์ เพราะท่านเหล่านั้น กิจที่ต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิง ยังไม่เสร็จสิ้น ยังต้องศึกษาและปฏิบัติเพื่อละกิเลสที่ยังเหลืออยู่ต่อไป จึงได้ชื่อว่าพระเสกขะ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. การศึกษาตลอดชีวิตทางธรรม ในทางโลก การจบการศึกษาอาจหมายถึงการได้รับปริญญา แต่ในทางธรรม การศึกษาคือการปฏิบัติขัดเกลากิเลส ตราบใดที่ยังมีกิเลสหลงเหลืออยู่ ตราบนั้นเราก็ยังเป็นนักศึกษา ผู้ต้องเพียรพยายามต่อไป ไม่ควรประมาทหรือหยุดยั้งอยู่เพียงแค่นั้น 2. มาตรฐานของพระเสกขะ การจะเป็นพระเสกขะหรือพระอริยบุคคลได้นั้น ไม่ได้วัดกันที่ความรู้ปริยัติหรือยศตำแหน่ง แต่วัดกันที่การมีอริยมรรคแปดประจำอยู่ในจิตใจ ถ้าจิตใจมีความเห็นชอบ มีดำริชอบ จนถึงมีสมาธิชอบในระดับที่มั่นคง ไม่เสื่อมถอย หรือระดับโลกุตระ ผู้นั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นพระเสกขะตัวจริง 3. ความแตกต่างของมรรค พระสูตรนี้ระบุชัดเจนว่า เป็นสัมมาทิฏฐิอันเป็นของพระเสกขะ แสดงว่าสัมมาทิฏฐิมีหลายระดับ ระดับปุถุชน ระดับกัลยาณชน และระดับอริยชน สัมมาทิฏฐิของพระเสกขะ เป็นความเห็นแจ้งที่เกิดจากการประจักษ์แจ้งในอริยสัจสี่แล้ว จึงมีความคมชัดและมีพลังในการตัดกิเลส แตกต่างจากความรู้ความจำของปุถุชนทั่วไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร